สวัสดีครับ สนใจหารถแบบผ่อน ลองคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ
ชวนชมรถทรงหรูน่าใช้1คันนะครับมาอีกแล้วครับ Toyota Camry ปี 2004 2.4 ตัว G นะครับสภาพสมบูรณ์สวยๆครับหรูหราแน่นอนคันนี้หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีโดนหนักไม่ชนหนักไม่ถอดน็อตไม่แกะฝากระโปรงครับเดิมๆโรงงาน ช่วงล่างนิ่มแน่นเครื่องเกียร์สมบูรณ์ทุกอย่างครับเช็คไว้ให้หมดเต็มระบบลองชมดูได้ถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับใครเน้นหารุ่นนี้ไว้ใช้งานห้ามพลาดนะครับคันนี้เปิดมา 149,999 บาทนะครับก็เจรจาต่อรองนะครับขอเล่นเลขสวยครับรถอยู่ที่เมืองทองธานีนะครับใครสนใจไปดูรถทดลองขับได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยู่บ้านไกลนะครับก็ให้เขาขับส่งเช็ครถหน้าบ้านได้เลยครับรถไม่หายเงินอยู่ครบไว้ใจได้ครับคัดรถดีเน้นรถดีแล้วก็เอามาให้ส่งต่อนะครับต้องบอกว่าคุ้มแน่นอนนะครับสำหรับรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับพวงมาลัยเป็น Airbag ABS นะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับตัวนี้สมบูรณ์พร้อมใช้ขึ้นสูงลงต่ำเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปกันได้หลายคนนะครับข้างหลังก็นั่งกว้างๆนะครับมีม่านหลังนะครับแล้วก็มีแอร์หลังครับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าเคลื่อน ต่ำลงสูงได้หมดครับแล้วแต่เราจะเลือกเลยครับกระชับตัวแน่นอนนะครับเบาะตัวนี้เบาะกว้างครับลองชมดูได้ตัดสินใจดูเลยนะครับไปดูรถทดลองขับท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับสีบรอนซ์ทองนะครับรถเพิ่งเข้ามาเลยครับก็ขอถ่ายมาให้ดูก่อนเลยครับจะได้เอาไว้ดูครับเผื่อว่าคืนนี้ตัดสินใจพรุ่งนี้ไปดูรถอะไรแบบนี้นะครับลองชมดูได้นะครับหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับใน YouTube มีคนรีวิวครับลองพิมพ์ไปเลยครับรีวิว Camry AVC 30อะไรเงี้ยครับหรือ Camry ก็พอครับรับรองมีคนรีวิวให้ท่านเรียบร้อยเลยครับไปศึกษาไปเรียนรู้ครับอะไรที่ไหนช่างที่ไหนเก่งอะไรที่ไหนถูกเนี่ยมีแน่นอนครับยิ่งเข้าไปศึกษาในคลับนะครับคนที่ใช้งานจริงนะครับมาแบ่งปันประสบการณ์นะครับคนที่ใช้อยู่แทบจะไม่อยากขายเลยครับบางคนก็แบบเก่งครับว่าเรียนรู้แล้วก็เป็นช่างด้วยก็มาถ่ายทอดประสบการณ์อะไรมีครับมีทั้งแท้เทียบเทียมขึ้นอยู่กับว่าเรามีงบซ่อมบำรุงเท่าไหร่แต่อันเนี้ยสภาพคันนี้สมบูรณ์พร้อมใช้นะครับไม่ต้องกังวลไปเช็คไปตรวจสอบดูได้ทดลองขับท่านก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแล้วครับ ลองชมดูได้ตัดสินใจดูก่อนนะครับสวยๆแบบนี้หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีโดนนะครับภายในกว้างขวางนั่งสบายเบาะหนังสมบูรณ์พร้อมใช้เอาไปให้ท่านใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องไปเก็บแก้แล้วลองดูนะครับตัดสินใจดูก่อนเช็คตรวจสอบให้มั่นใจนะครับไปดูรถนะครับใครอยู่ใกล้ๆนะครับ
สำหรับตัวนี้เป็น
สำหรับสมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับ
1.5 ออโต้ประหยัดน้ำมันอยู่ครับ นอกเมืองก็
ให้น้องเขาขับส่งได้ถึงบ้านท่านนะครับเช็คตรวจสอบหน้าบ้านได้เลยการันตีว่ารถไม่หายเงินที่
13 14 15 นี่แหละครับประมาณเนี้ยลองเช็คดูได้ดีไม่ดีจะถึง 16 นะครับ
โอนมาจำอยู่ครบแน่นอน
ขึ้นอยู่กับจังหวะการเหยียบนะครับ
ลองชมลองโทรคุยรายละเอียดกันนะครับสำหรับคนที่บ้านไกลก็ค่าเท่ากันนะครับกับที่เราอยากได้รถแล้วเราตีรถเข้ามาดูในกรุงเทพเหมือนกันครับเราให้เขาไปส่งดีกว่าเรารออยู่ที่บ้านสะดวกสบายด้วยครับ
ประมาณนี้นะครับ การใช้น้ำมันก็ไม่เยอะครับแต่ช่วงนี้น้ำมันแพงครับก็ลองตัดสินใจดูนะครับแต่ 1.5 ก็ save ได้ทุกทางอยู่นะครับตั้งแต่ save เรื่องการซื้อตัวนี้ก็แล้วก็เติมน้ำมันก็ไม่แพงครับ
นี่นะครับสวยๆแบบนี้เน้นหาไว้ใช้งานไมล์ก็วิ่งประมาณ 300,000 นะครับคันนี้ก็
ลองชมดูนะครับตัดสินใจดูได้เลย เน้นโทรเจรจาสอบถามกันดูก่อนนะครับ
ไม่หมกเม็ดนะครับชี้ชัด
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
แต่สภาพรถเนี่ยสมบูรณ์และเดิมมากๆเลยครับเรียกว่าถ้าใครได้คันนี้ไปก็ ขับหรูแน่นอนครับ สีบรอนซ์ทองนะครับ สภาพภายในก็สวยครับ ยังสวยอยู่ยังใช้งานได้ปกติครับแอร์หลังเย็นทั่วถึง เบาะกว้างขวางนั่งสบายครับ ลองชมดูได้ตัดสินใจดูก่อนนะครับ ลองรุ่นนี้เป็นตัว G นะครับ ลองหาข้อมูลก็ได้นะครับใน YouTube ว่า Toyota ตัว G 2.4 มีออปชันอะไรบ้าง ก็เข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้ครับ ตัวนี้ก็จะมีเปิดไฟส่องสว่างได้นะครับตอนเปิดประตู ก็ดูหรูครับ สิ่งอำนวยความสะดวกออปชันมีเยอะครับสำหรับ Camry 2.4 เนี่ย ออปชันจะเยอะ ถ้าเป็น 2.4Q ก็เยอะขึ้นอีก แต่ราคาก็จะขึ้นไปอีกนะครับ ลองชมดูได้ถูกใจหรือเปล่า ลองชมนะครับ Airbag ABS สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันปลอดภัยแน่นอนนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าช่องนี้จะช่วยเอื้ออำนวยให้พี่น้องสมาชิกได้เห็นรถสวยๆเอาไปใช้งานกันนะครับ ดูกันเพลินๆยาวๆเลยนะครับ ผมก็จะพูดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเบื่อก็ปิดเสียงนะครับ <laughs> ขออภัยล้อเล่น ลองชมดูนะครับคันนี้ลองหาข้อมูลใน YouTube เนี่ยจะมีคนรีวิวเยอะเลยครับ แล้วก็ถ้าเข้าไปในแฟนคลับแฟนเพจก็จะได้ข้อมูลที่แบบจากคนที่แบ่งปันประสบการณ์ ท่านไม่ต้องไปคิดเองมโนเอง ตัวนี้ อัตราการกินน้ำมันนะครับ นอกเมืองก็ต้องมี 11 12 13 นะครับ ขึ้นและอยู่กับจังหวะการเหยียบนะครับ นอกเมืองในเมืองก็ต่ำกว่า 10 แน่นอนนะครับ ลองชมดูนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีโดนไม่มีถอดครับ เนียนๆทุกจุดครับ บอกเลยว่าถ้าใครสนใจหาเอาไว้ใช้งานและอยากได้รถที่มีคุณภาพ ราคาประมาณนี้แล้วออปชั่นได้เยอะขนาดนี้มีแค่ Camry เท่านั้นครับ นี่ครับ แล้วมันดูแลง่ายถ้าเทียบกับ Accord หรือ Sienna เงี้ยสองรุ่นนั้นต้องใส่ใจเป็นพิเศษครับ อันนี้ใส่ใจพอประมาณเรียนรู้